สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีมากมายหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมแต่ประเด็นหลักๆที่ว่าตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมันค่อนข้างที่จะเวียนว่ายวกวนนะครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าก็เวียนกลับมาที่เดิมนะครับท่านก็ยังคงก้าวไม่พ้นเรื่องม็อบอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมและเรื่องอะไรอีกจ้ะเนี่ยกระแสข่าวลือนะครับท่านผู้ชมหนูหาครับท่านยิ่งกว่าหนาหูไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเรื่องอะไรจ้ะเนี่ยปรับคณะรัฐมนตรีนะครับท่านอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าก็ได้มีข่าวลือแพร่สะพัดนะครับท่านผู้ชมว่านะเนี่ยจะมีการถีบภูมิใจไทยออกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ดึงอะไรจ้ะเนี่ยพลังประชารัฐมาร่วมนะครับท่านผู้ชมวันนี้เกิดอะไรขึ้นจ้านักข่าวก็ได้เดินนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าเจอประวิตรนะครับท่านถามเนี่ยประวิตรมีอะไรเนี่ย เอ้ยได้ข่าวไหมเนี่ยเขาจะปรับครม.อะไรประมาณนี้มีหนทางเป็นไปได้หรือไม่ที่จะมาร่วมประวิตรเป็นอะไรบ้างจ้าสายหน้านะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรบอกเอ้ยเป็นอย่างไรต่อไปจ้าไพบูลย์ก็ออกมาลั่นนะครับท่านผู้ชมมันเป็น fake news นะเนี่ยยืนยันถามยืนยันอะไรยืนยันยังไงก็ไม่ร่วมรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมในขณะที่เพื่อไทยเชิญหรือยังจ้ายังไม่เชิญนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ตาลีตาเหลือกอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านขณะเดียวกันนะเนี่ยตอนนี้นายกอิงนะครับท่านผู้ชมได้เดินทางครับท่านไปเยือนกัมพูชานะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมคิดพบไว้ให้เลยนะครับท่านเกี่ยวกับเรื่องอะไรจ้ะเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องไอ้พวกม็อบนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันก็จะต้องเอาประเด็นนี้ไปแน่นอนกันเลยทีเดียวเรื่องอะไรจ้ะเนี่ยเฮ้ยไปปรึกษาหารือกับนายกนะเนี่ยลูกคุณเซนมีเรื่องนี้แน่นอนกันเลยทีเดียวเรื่องอะไรจ้าเรื่องเดี๋ยวเกี่ยวกับเกาะกูดนะครับท่านผู้ชมเส้นทแวงแยงลุงอะไรประมาณนี้เส้นมัธยัสถ์นะครับท่านผู้ชมมันจะต้องมีอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวนะครับท่านแล้วตอนนี้มีวิแววว่าจะจุดติดไหมจ๊ะโอ้ยยากนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านสุเทพนั้นเนี่ยหลังจากที่ออกมาเปิดใจนะครับท่านผู้ชมวันนี้สื่อก็ตีข่าวกันอึกทึกคึกโครมไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวหลังประชาชนเอ้ยไม่ใช่ประชาชนหลังประชาชนทั้งหลายนะครับท่านผู้ชมชาวสลิมอะไรประมาณนี้สุเทพทำไมเงียบแปลกนะเนี่ยทำไมไม่ออกมาขยับเลยทำไมไม่ออกมาคอเอาบ้างนะเนี่ยเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้เห็นลุงกำนันอะไรวะเนี่ยหิ้วรองเท้าผ้าใบกับใจถึงถึงเดินทางมาม็อบนะครับท่านผู้ชมสุเทพก็ได้ออกมาประกาศลั่นด้วยเฮ้ยไอ้พวกเชิญชวนทั้งหลายนะเนี่ยถามทำไมจ๊ะเนี่ยมึงเลิกชวนได้แล้วเพราะอะไรจ๊ะคดีเก่านะเนี่ยเรื่องที่ไปก่อม็อบคราวที่แล้วนะเนี่ยมันยังไม่จบเลยนะเนี่ยศาลก็ตัดสินจำคุกมาห้าปีชั้นต้นอะไรประมาณนี้แล้วก็ชั้นอุทธรณ์บาบาบาว่ากันไปนะเนี่ยแล้วที่สำคัญผมต้องเข้าไปอยู่ในคุกสามวันเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะมันทำให้ผมได้รู้ซึ้งว่านรกมีจริงนะครับท่านผู้ชมและแบบนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปจ๊ะปิดประตูได้เลยนะครับท่านผู้ชมระดับแบบสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านยังไม่ออกอะไรประมาณนี้นะเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าแกนนำม็อบตอนนี้ก็น่าจะเหลือแต่ตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมแบบไอพิชิตชัยมงคลอะไรประมาณนี้มันเทียบกันไม่ได้แม้แต่เศษเสี้ยวนะครับท่านผู้ชม อย่างน้อยครับท่านสุเทพนั่นเรียกก็เป็นอดีตรองนายกนะครับท่านผู้ชมเป็นนักปั้นนายกคนหนึ่งก็ว่าได้กันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอะไรประมาณนี้ตอนนั้นโอ้ยถ้าเกิดตีเป็นม็อบนะครับท่านผู้ชมตอนนั้นก็น่าจะเป็นม็อบคนชั้นกลางครับท่านกบปสอะไรประมาณนี้หรือไปถึงชั้นสูงเลือกด้วยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมดาราอะไรแห่ออกมาอย่างไม่หยุดยั้งและตอนนี้ม็อบเหรอจ๊ะมันเหมือนกับมนุษย์โคมันยองเข้าไปขึ้นทุกทีแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ละคนครับท่านผมดูนะเนี่ยไอ้อันนี้ไม่ได้ดูถูกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วก็ไม่ได้ดูผิดแต่อย่างใดด้วยครับท่านใบหน้าใบตาเหมือนกับถอดบล็อกมาจากอะไรวะเนี่ยโรงงานเดียวกันนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับพวกสิ้นหวังท้อแท้ครับท่านไม่ได้มีที่อยู่ที่ยืนแล้วนะครับท่านผู้ชมไปอาศัยวัดอยู่ไปอาศัยสำนักนั้นสำนักนี้อยู่แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าถ้าเกิดไม่ออกมาม็อบก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอาจจะโดนเฉดหัวกระบาลไล่ออกจากสำนักอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นได้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรขนาดเดียวกันครับท่านตู่จตุพรนั้นเนี่ยเดือดครับท่านโผล่โวยฝ่ายค้านนั้นเนี่ยทำตัวน่ารักเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าอุ้งอิงชอบใจนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วก็ยังไม่วายอะไรจ้าเตือนอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเรื่องอะไรจ้าเนี่ยเตือนรอบเท่าไหร่ไม่ไหวจำครับท่านสำหรับตู่จตุพรนะเนี่ยเตือนไว้เฮ้ยรัฐบาลนะเนี่ยอะไรวะเนี่ยปลุกอะไรวะม็อบนะครับท่านผู้ชมหนุนคาสิโนอะไรประมาณนี้เตือนอาจจะนำพาไปถึงการยึดอำนาจนะครับท่านผู้ชมผมก็ได้ยินคำว่ายึดอำนาจรปหอะไรประมาณนี้มาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมรอบเท่าไหร่ไม่ไหวจำกันเลยทีเดียวแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโดยตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยม็อบกลายเป็นม็อบไม่มีเส้นนะครับท่านผู้ชมอาจจะมีอยู่เส้นเดียวครับท่านเส้นใครก็ไม่รู้นะเนี่ยมันติดอยู่ก้อนสบู่นะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเส้นใครก็น่าจะเป็นม็อบเส้นนั้นนะครับท่านผู้ชม มาแล้วจ้าเกิดอะไรขึ้นจ้าอืมมีอะไรในกอไผ่เอาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยจตุพรนะครับท่านผู้ชมโวยครับท่าน เอออะไรวะรัฐบาลปลุกม็อบอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็เห็นมีแต่พวกเขาเนี่ยเนี่ยที่ออกมาปลุกม็อบเด้ยจตุพรมาแล้วจ้าเตือนนะเนี่ยรัฐบาลปลุกประชาชนก่อม็อบหนุนคาสิโนทำให้เกิดความขัดแย้งอาจจะนำไปสู่การยึดอำนาจมาจากไหนจ้าไทยโพสต์ส่งเข้าประกวดวันที่ยี่สิบสามเมษายนนะครับท่านผู้ชมวันนี้บ่าวว่าหรือเมื่อวานอ่าวันนี้นี่เลยครับท่าน มาอีกแล้วครับท่านจตุพรนะเนี่ยโดยถ้าเกิดสมมุติผมเป็นตัวเอ๋ยจตุพรนะครับท่านผู้ชมผมจะเอาเวลาที่เหลืออยู่นะเนี่ยไปทำอะไรจ๊ะไปนึกนะครับท่านแม่เอ๋ยมีแคมเปญดีๆไหมวันนี้ทำอย่างไรให้คนมาร่วมม็อบเราเยอะๆถามทำไมจ๊ะเนี่ยมันจัดแล้วก็มันหลอมแหลมเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมมองไปทางซ้ายมองไปทางขวานะครับท่านผู้ชมหันไปหันมาครับท่านตาลีตาเหลือกทำให้ขนลุกสู้ถามทำไมเป็นแบบนั้นจ๊ะเนี่ยมันเงียบและมันวังเวงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เลื่อนไปเรื่อยๆแล้วครับท่าน อะไรวะเนี่ยวอนพี่น้องประชาชนออกมาไม่รู้ว่าสามกรกฎาคมหรือเปล่านะครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อมีท่าทีจุดติดไหมจ๊ะโอ้ยให้ตายก็จุดไม่ติดนะครับท่านผู้ชมจุดติดนะเนี่ยผมเลิกทำ YouTube เลยนะครับท่านผู้ชมจตุพรมาอีกแล้วเตือนรัฐบาลปลุกประชาชนอีกฝ่ายออกมาก่อม็อบเรียกร้องให้มี Entertainment Complex จะทำให้ประชาชนนั้นเนี่ยขัดแย้งกันอาจนำไปสู่สาเหตุยึดอำนาจข้องใจไปชี้แจงอะไรเห็นบอกมีพื้นที่คาสิโน สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะแล้วก็ท้าเอาเข้าสภาหรือออกพรกไปเลย <laughs> อะไรประมาณนี้โอ้ยอันนี้ก็ต้องเข้าใจเขาเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ถามทำไมเหรอจ๊ะเนี่ยโอ้ยก็ไม่รู้ว่าอาจจะคอนเทนต์หมดก็อาจจะเป็นได้ครับท่าน มันไปผือวะเนี่ย กูก็นึกไม่ออกนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมุติผมเป็นสลิมลอดช่องนะครับท่านเดินตามหลังสุเทพเทือกสุบรรณอะไรประมาณนี้ผมยังไม่ตะขิดตะขวงนะครับท่านผู้ชมเดินตามหลังนายชวนยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับท่านแล้วถ้าเกิดสมมติต้องมาเดินตามจตุพรล่ะจ๊ะโอ้ยก็อืมก็อย่างที่แล้วมานะครับท่านผู้ชมไม่มีมวลชนที่แบบดูลักษณะจะเป็นคนชั้นกลางนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ชนชั้นสูงถามทำไมจ๊ะไปเข้าร่วมแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมยังไม่เกิดครับท่านเฮ้ยแล้วถ้าเกิดผมเป็นฝ่ายม็อบนะครับท่านผู้ชมกูควรจะดีใจไม่ใช่เหรอวะเนี่ยถามเรื่องอะไรจ้าเนี่ยเรื่องถ้าเกิดสมมติสอดจะมีการเฮ้ยทหารออกมาแอนแอนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านอืมมาอีกแล้วนะเนี่ยจตุพรเดือดซัดนะเนี่ยอะไรวะอุ๊งอิ๊งอ้างจับมือฝ่ายรัฐประหารไม่ใส่ใจการตบัดสัตว์อะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะพายเรืออยู่ในอ่างนะครับท่านผู้ชมกูก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรโอ้ยก็งงนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ว่าเฮ้ยพรรคประชาชนเป็นอย่างไรบ้างหลังจากรอบก่อนจตุพรออกมาแนะนำเฮ้ยในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นเนี่ยไม่ต้องอภิปรายคนอื่นล็อกเป้านายกคนเดียวสุดท้ายพรรคประชาชนก็เชื่อนะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะโอ้ยได้คะแนนท่วมท้นนะครับท่านสำหรับการโหวตไว้วางใจอะไรประมาณนี้มาอีกแล้วจตุพรเดือดมีอะไรในกอไผ่นะเนี่ยยำเละฝ่ายค้านทำตัวน่ารักอุ๊งอิ๊งชอบใจ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรถามเรื่องอะไรอีกแล้วจ้ะเนี่ยที่ผมจะต้องมาอ่านข่าวแบบนี้ทุกวี่วันนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านขนาดเดียวกันเดี๋ยวมีเรื่องของสุเทพเทือกสุบรรณแล้วก็พี่ชายนายชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมหลังจากเจอศาลหรือว่าปปชแล้ววันเนี่ยตัดสินนะครับท่านผู้ชมสั่งจำคุกครับท่านสั่งเปิดบ้านด่วนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เฮ้ยเปิดบ้านด่วนคืออะไรจ้ะเนี่ยมันจะไปดาวบ้านดาวรถหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ใช่หรือไม่ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมแถลงการครับท่านพี่ชายชวนหลีกภัยนะเนี่ยเคารพคำตัดสินศาลแต่ยืนยันไม่ได้ทุจริตค่าเทียบเรือแพงกว่าปกติอะไรประมาณนี้แค่ผิดระเบียบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็โวยปปชที่ทำคดีอะไรประมาณนี้เป็นคู่ขัดแย้งนะครับท่านผู้ชมไว้แต่แล้วแต่แล้วแล้วกูจะทำผือดีจ้ะเนี่ยก็แหลงไม่ออกเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังอย่างต่อเนื่องครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่าน add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อเข้ามาได้ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนมีหลากหลายนะครับท่านผู้ชมส่วนอันนี้ก็คือ เอ้ยอะไรวะกล้วยหอมทองอบธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมขนุนทอดก็มีครับท่านสามร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับท่านผู้ชมค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลากระพงทุบนะครับท่านผู้ชม ปลาเห็ดโคนทุบครับท่านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถั่วตุ๊บตับประชากรทั้งหลายสั่งเอ้ยถามมานะเนี่ยจะสั่งซื้อได้อย่างไรห่อละหนึ่งร้อยนะเนี่ย add ไลน์ Nut View Shop เข้าไปที่แอปพลิเคชันไลน์แล้วก็สแกนเอ้ยแล้วก็เพิ่มเพื่อนตรงนี้หรือว่าสแกนไอ้เขียวๆตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยหรือว่าจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดที่คอมเมนต์ YouTube นะเนี่ยก็จะขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งอยากจะสนับสนุนรายการก็ทางนี้ได้อีกช่องทางนะครับท่านผู้ชม คิว อาร์โค้ดขึ้นไว้ไว้อยู่ตรงนี้ขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านรวมถึงขอบคุณพี่ติ๊บนินนะเนี่ยคุณอาลีไดเกลคุณพี่คนคุ้มวัดที่สนับสนุนรายการส่ง Super Thanks Super Sticker อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยตอนนี้ครับท่าน ประชาธิปัตย์เริ่มจะออกมาฉายแสงแล้วนะเนี่ยถามฉายแสงนะเนี่ยใช่จตุรนต์หรือเปล่าบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยนั่นมันนามสกุลของเขาจตุรนต์ฉายแสงไม่ได้เกี่ยวเฮ้ยมันจะมีการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมเลือกตั้งซ่อมสสที่นครศรีธรรมราชอะไรประมาณนี้ประชาธิปัตย์นะครับท่านได้น้ำดีนะครับท่านผู้ชมลูกเด็กนายชวนครับท่านแห่งประชาธิปัตย์ลงเลือกตั้งชินวรบุญยเกียรติอะไรประมาณนี้นายหัวชวนก็ลงไปหาเสียงนะครับท่านผู้ชม ยืนยัน ซื่อสัตย์สุจริตอะไรประมาณนี้อย่าซื้อเสียงวันนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าทำท่าว่าประชาธิปัตย์แม่มึงเอ้ยไม่รู้ว่าเขาทำโพลหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยชวนถามมีอะไรชินวรดูแล้วกูไม่น่าจะชนะแล้ววันนี้ทำอย่างไรดีวะเฮ้ยก็ต้องเล่นไม้นี้สิเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีการซื้อเสียงเอ้าทำไมผมต้องเล่นประเด็นนี้ ไอ้ควาย ถ้าแพ้มึงจะได้ไม่อับอายไงเอ้าเพราะเพราะอะไรล่ะเนี่ยเนี่ยเราก็จะได้อ้างว่าแพ้เพราะซื้อเสียงนะครับท่านผู้ชมโดยผมเชื่อเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านพี่น้องชาวใต้นะเนี่ยแล้วผมก็เป็นชาวใต้ด้วยนะครับท่านผู้ชมไม่เห็นแก่เศษเงินครับท่านเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้ประชาธิปัตย์ทำท่าจะล่อแร่นะครับท่านผู้ชมน่าจะไปไม่รอดในการเลือกตั้งซ่อมสสนครศรีธรรมราชหรือเปล่าเอ้ยตอนนี้พรรคที่มาแรงคือพรรคอะไรบ้างจ๊ะไม่รู้ว่าภูมิใจไทยส่งหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่พรรคกล้าทำของธรรมนัสก็มาแรงอย่างไม่หยุดยั้งส่งผลให้ตอนนี้ประชาธิปัตย์น่าจะเลือนลางนะครับท่านผู้ชมผลทางชนะน่าจะน้อยเต็มทีตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมว่าหนทางจะชนะจะจะแพ้อะไรประมาณนี้มันจะมากน้อยแค่ไหนจนอะไรจ๊ะจนมาเห็นข่าวนี้ครับท่านเดือดประชาธิปัตย์โวยลั่นนะเนี่ยเมืองคอนซื้อเสียงหนักมากจี้กกตกลางลงพื้นที่อย่ารอแต่รายงาน ก็ ไปไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมอย่ารอแต่รายงานเออว่าเฮ้ยเออใช่เฮ้ยถ้าเกิดสมมติเป็นนายชวนล่ะจ๊ะถ้าเป็นนายชวนก็จะต้องบอกว่าอย่ารอแต่รายงานเมื่อกี้เฮ้ยผมยังไม่ได้รับรายงานอะไรประมาณนี้ชวนยังหลีกภัยแล้วทำไมมึงไม่หลีกกู ใช่ไหมวะ อ๋อ ไม่ใช่มาแล้วจ้าประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมทำท่าสะง่องสะแง่งหรือเปล่านะเนี่ยแฉสองพรรคคู่แข่งซื้อเสียงหนักมากนะเนี่ยเลือกตั้งซ่อมสสเขตแปดเมืองคอนจี้กกตกลางส่งสายตรงลงพื้นที่ทำหน้าที่อย่ามัวแต่รอรายงานเผยนายหัวชวนนะเนี่ยควงบัญญัติบรรทัดฐานเอสุชัชวีช่วยปราศัยโค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรต่อจ้าตอนแรกผมก็มองนะเนี่ยเฮ้ยสายนายชวนนะเนี่ยน่าจะชนะหรือเปล่าวะเนี่ยมันจะห้าสิบห้าสิบหรือไม่ตอนนี้เริ่มจะคิดแล้วนะครับท่านผู้ชมเอาละเว้ยเฮ้ยประชาธิปัตย์กูมาอีกแล้วนะเนี่ยมุกเดิมๆกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเวียงวังคังนาผ่านมาชั่วนาตาปีก็ยังมุกนี้มุกอะไรจ๊ะ ซื้อเสียงนะครับท่านผู้ชมจะต้องปูดขึ้นมาก่อนเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยตอนแพ้จะได้อ้างได้ว่าแพ้เพราะซื้อเสียงนะครับท่านผู้ชม แล้วพรรคไหนล่ะจ๊ะเนี่ยโดนใบแดงใบแรกเลยนะครับท่านผู้ชมประเดิมศักราชกกตเมื่อปีห้าศูนย์ห้าหนึ่งจำไม่ได้นะครับท่านพรรคอะไรโดนใบแรกจ้าใบแดงเอ๋ยประชาธิปัตย์เลือกตั้งรอบที่ผ่านมาพรรคอะไรโดนใบแดงแรกจ้ะเนี่ยใบแดงกกตแจกนะครับท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องเล่นฟุตบอลครับท่านไม่จำเป็นต้องเป็นเมสซี่นะเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นโรนัลโดก็ได้ใบแดงได้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโดนใบแดงผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมที่กรุงเทพนะเนี่ยข้อหาอะไรจ้ะเนี่ยซื้อเสียงห้าร้อยบาทแล้วชนะใช่ไหมซื้อเสียงแล้วนั่น แพ้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆเขาคนนี้เป็นคนดีอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวชวนหลีกภัยเดินไปตรงไหนชาวบ้านก็จะต้องบอกว่า มึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่โอ้ยตายแล้วกู เอ้ยเออว่ะ เอ้ยเออใช่มันเป็นคำชมนะครับท่านมึงอย่าเพิ่งตายอะไรประมาณนี้ทำไมจ๊ะมันจะต้องอายุยืนยาวนะครับท่านมาเวนี้ได้อย่างไรไม่อาจแน่ใจชวนหลีกภัยออกมาลั่นนะเนี่ยไม่เคยอะไรวะเนี่ยไม่ไม่ทำการเมืองแบบธุรกิจครอบครัวนะเนี่ยไม่โกงไม่คอร์รัปชันทักษิณหนีไปนะเนี่ยอะไรวะหนีคดีอะไรวะเพราะโกงนะครับท่านผู้ชมโอ้ยต่างๆนานามากมายก่ายกองเป็นอย่างไรต่อโอ้ยพี่ชายนายหัวก็โดนคุกนะครับท่านผู้ชมสามปีหรือห้าปีไม่อาจแน่ใจเป็นอย่างไรบ้างจ้าหัวนี้มาอีกแล้วนะเนี่ยด่วนครับท่านทนายความพี่ชายนายชวนนะเนี่ยนายกิจหลีกภัยไว้ให้จ่อยื่นอุทธรณ์คดีท่าเทียบเรือที่ปปชหรืออะไร สั่งคุกมานี้นะครับท่าน เอ๋ยอ๋อตัวเขาบอกว่าปปช ทำหน้าที่ไม่เหมาะสมอะไรวะเฮ้ยทนายความพี่ชายนายชวนแถลงครับท่านยืนยันเจ้าหน้าที่เตรียมอุทธรณ์คดีอนุญาตอะไรเนี่ยถ้าเทียบเรือแพงกว่าปกติชี้คดีนี้เป็นตัวอย่างปปชทำหน้าที่ไม่ไม่เหมาะสมเพราะอะไรเหตุมีเจ้าหน้าที่ปปชจังหวัดตรังรับผิดชอบคดีโดนฟ้องหมิ่นประมาทและมีเจ้าหน้าที่อะไรวะเนี่ยแจ้งความนายกิจหลีกภัยว่าหมิ่นประมาทเหมือนกับว่าเป็นคู่ขัดแย้งนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรต่อจ้ามาแล้วเว้ยเฮ้ยพี่ชายนายหัวชวนนะครับท่านผู้ชมหลังจากเจอศาลสั่งคุกหรือปปชสั่งคุกไม่อาจแน่ใจแถลงโต้คดีเอกชนอะไรประมาณนี้ที่โดนสั่งคุกไปลั่นเคารพคำตัดสินศาลแต่ไม่ได้ทุจริตแค่ผิดระเบียบนะเนี่ยใช้สิทธิอุทธรณ์โวยเจ้าหน้าที่ปปชจังหวัดตรังทำที่ทำสำนวนเป็นคู่ปรับนะครับท่านผู้ชมเอาละเว้ยเฮ้ย โค่นไม่ลงจริงๆนะครับท่านผู้ชม อืม กูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแล้วมาโดนคุกกี่ปีวะเนี่ยศาลสั่งจำคุกพี่ชายนายชวนสามปีสี่เดือนกิจหลีกภัยพี่ชายนายชวนทุจริตอะไรวะเนี่ยท่าเทียบเรือนาเกลือแต่เขาออกมาโต้แล้วนะครับท่านผู้ชมกกตที่ทำคดีนั้นเนี่ยเป็นคู่ขัดแย้งครับท่าน เอ้ย คนนั้นซื้อเสียง คนนี้ไม่ดีทักษิณไม่ให้งบทำถนนนั่นเนี่ยยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ให้งบทำถนนเว้ยเฮ้ยไปบัฟชัชชาตินะเนี่ยโดยให้บุญทรงตริยาภิรมย์รัฐมนตรีพาณิชย์นะเนี่ยมาบัฟรัฐมนตรีคมนาคมอย่านะอย่าถามอย่าอะไรจ้าอย่าให้งบอะไรวะเนี่ยไปทำถนนนะเนี่ยที่นายชวนขอหรือเปล่าแล้วจำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมชวนหลีกภัยก็ผูกใจเจ็บครับท่าน เอ้ยมันก็น่าเห็นใจนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่มีทักษิณชินวัตรมานี่ชวนหลีกภัยก็ไม่เคยหวนกลับไป ถึงคำว่าชนะอีกเลยประวิตรเป็นอย่างไรบ้างจ้าโผล่หัวกระบาลสายหน้าทันควันลั่นไม่หวนร่วมรัฐบาลเพื่อไทยไพบูลย์ผู้น้อมนำนะครับท่านผู้ชมลั่น fake news หวังประโยชน์อะไรประมาณนี้โอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆครับท่านดับความหวังของสลิ่มได้เลยนะครับท่าน จะมีไหมถามจะมีอะไรเนี่ยพวกม็อบประชุมกันแล้วเนี่ยเฮ้ยเป็นไปได้ไหมวะเนี่ยลุงกำนันสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยเขาจะออกมาเดินกับเราอะไรประมาณนี้ อีกคนหนึ่งก็บอกกูว่าเป็นไปได้ยากถามทำไมเป็นแบบนั้นจ๊ะโอ้ยมึงดูสิว่าเฮ้ยสมัยเขาจัดม็อบนั้นเนี่ยมีทั้งดาราตัวท็อปท็อปแล้วเนี่ยมาร่วมแล้วเป็นอย่างไรบ้างอะม็อบเราเนี่ยแม่งกะเลวะละเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเหมือนกับม็อบมนุษย์โคมันยองนะครับท่านผู้ชมเป็นม็อบชั้นจีนะครับท่านในสายตาผมอะไรประมาณนี้ชั้นจีมันคืออะไรวะเนี่ยตอนผมไปห้างสรรพสินค้ายามนะครับท่านพี่รปภจะให้ไปจอดชั้น จี เพราะอะไรจ๊ะเนี่ยชั้นมันต่ำนะครับท่านผู้ชมต่ำกว่าอะไรจ๊ะต่ำกว่าชั้นหนึ่ง มาแล้วจ้าสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมลั่นมึงไม่ต้องมาชวนไปม็อบอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวชวนยังไงก็ไม่ไปนะครับท่านผู้ชมในขณะที่ชวนหลีกภัยนั้นอืมเนี่ยหลีกภัยไปก่อนครับท่านไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาลั่นนะเนี่ยหลังศาลชั้นต้นจำคุกผมห้าปีไม่ให้ประกันตัวด้วยทำให้ผมต้องเข้าไปนอนในคุกเป็นเวลาสามวันหลังจากนั้นผมก็ได้เห็นแล้วว่านรกมีจริงอะไรประมาณนี้ประกันตัวสู้คดีในชั้นศาลอุทธรณ์อะไรประมาณนี้ก็ยังคงจำคุกอยู่ขณะนี้ยังอยู่ในชั้นศาลฎีกาสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบกบวสกล่าวนะครับท่านผู้ชมปิดประตูตีม็อบไปได้เลยครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้ะเนี่ยโอ้ยระดับสุเทพก็ไม่ออกมานะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรต่อจ้ะเนี่ยสิบจตุพรหมื่นพิชิตชัยมงคลนะครับท่านผู้ชมโอ้ยออกมาก็ไม่มีอะไรดีขึ้นครับท่านแล้วที่สำคัญนะครับท่านผู้ชม ผมก็พยายามบัฟไว้อยู่นะเนี่ยบัฟอะไรจ๊ะบัฟประชาชนทั้งหลายนะครับท่านผู้ชมตอนแรกนะเนี่ยป้าผัวลุงข้างบ้านอยากจะไปม็อบละสักพักเปิดดู YouTube เฮ้ยเจอช่องนี้นะเนี่ยลองกดเข้าไปฟังเว้ยมัน พูดอะไรวะเร็วเหลือเกินนะเนี่ยเอ้ยฟังไปฟังมาอ้าวเข้าท่าดี ป้าผัวลุงสะกิดผัวมาดูเนี่ยผัวมาดู เอ้ยเออดีว่ะช่องนี้เป็นอย่างไรบ้างเฮ้ยเอ้ยเราจะไปม็อบกันไม่ใช่เหรอบอยควายมึงจะไปได้อย่างไรนะเนี่ยเกือบจะตีกันแล้วนะเนี่ยถ้าเกิดไปนะเนี่ยแล้วน้องคนนี้เขาไปเห็นมึงโดนล้อยันลูกบวชเลยเรื่องอะไรจะเนี่ยไปร่วมม็อบกับพวกอะไรวะเนี่ยเฮ้ยชั้นจีนนี่ได้อย่างไรนะครับท่านผู้ชม เออจตุพรก็ออกมาเตือนแล้วเนี่ยรัฐบาลครับท่านส่ออะไรวะบุกม็อบให้คนมาหนุนคาสิโนนะครับท่านผู้ชมอาจจะทำให้ประชาชนสองฝ่ายนะเนี่ยเผชิญหน้ากันอาจจะนำไปสู่การรัฐประหารอะไรประมาณนี้แล้ว ทีนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะถ้าเกิดอุ๊งอิ๊งได้ยินเป็นอย่างไรต่อจ๊ะเฮ้ยสะเทือนใจหรือเปล่าตกใจกลัวหรือไม่อืมมั่นใจแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนแรกผมก็หวั่นนะเนี่ยเฮ้ยนายกอิงเว้ยเฮ้ยอีกไม่นานแล้วหรือเปล่านะเนี่ยอาจจะโดนสอยอาจจะยุบสภาจตุพรออกมาแบบนี้เตือนรัฐประหาร ฟันธงว่าอะไรจ๊ะไม่มีรัฐประหารนะครับท่านผู้ชมจากสถิติที่เขาทำมาย้อนหลังนะเนี่ยมันช่างเหลือล้นกันเลยทีเดียวครับท่านเรื่องอะไรจ๊ะเรื่องการทายอย่างไรให้มันตรงข้ามนะครับท่านผู้ชมกูก็งงครับท่านก็ไปม็อบกันได้นะเนี่ยจะเจอตัวท็อปพิชิตชัยมงคลพนะท่านนายหมอวรงค์ อ่าใครอีกวะเจ๊ปองเออจตุพรตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะก็ยังคงนอนกลางดินกินกลางแดดอยู่นะครับท่าน เออว่ะมันก็เหลือมวลชนอยู่ไม่กี่คนแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมส่งสายสืบเข้าไปสืบนะเนี่ยพี่หนุ่มเสรภูมิช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี ป้า เนี่ย ผมเป็นสื่อนะเนี่ยผมมาสัมภาษณ์ทำไมคนมันน้อยเนี่ยเป็นไปได้ไหมคนจะกลับมาเยอะห้าสิบหกสิบคนคึกคักแบบม็อบใหญ่ๆแบบที่แล้วมาเป็นไปได้ยากแล้วล่ะเอ้าถามทำไมเป็นไปได้ยากล่ะจ๊ะเนี่ยคุณหอบผ้าหอบผ่อนหนีไปหมดแล้วหนีไปไหนจ๊ะเนี่ยหนีกลับบ้านสงกรานต์นะครับท่านผู้ชมไม่มีเวลาว่างมาอยู่กับไอ้พวกม็อบพันนี้แต่ที่แน่ๆอันนี้อร่อยทันทีนะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อเข้ามาได้ครับท่านขณะนี้ท่านกำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขนะครับท่านผู้ชมเป็นไปได้นะเนี่ยอย่าเฉียดกายไปม็อบอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะครับท่านไม่งั้นนะเนี่ยเสนียดจัญไรนะครับท่านผู้ชมอาจจะติดตัวท่านได้ครับท่านผ่านไปในม็อบเมื่อไหร่นะเนี่ยกลับมาอย่าลืมใช้น้ำนมเอามาทำอะไรจ๊ะเอามาล้างตัวนะครับท่านผู้ชม เอ้ยเห็นชาวอินเดียเขาชอบใช้เอามาปัดเสนียดจันทานอะไรประมาณนี้ก็จะดีอย่างไม่หยุดยั้งหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางสุเทพลั่นไม่ไปม็อบแล้วม็อบยังไงมันก็จุดไม่ติดแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ดูถูกนะเนี่ยแต่ว่าเย้ยหยันกันเลยทีเดียวครับท่านจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม